เจริญพรคุณโยมได้ร่วมทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
สาธุยัง
จบ
อ่าสาธุ เออ
เชิญสาธุชนตีระฆังส่งบุญ หนุนนำโชคชะตา เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองร่ำรวย สาธุ
ไม่ตีเลย ไม่เห็นตี
จริงเหรอนี่ไงก็ดังติ้งติ้งแล้วไงลูก
อะไรวะ ไม่มันไม่ตี
ไหนหยิบมาให้แม่หน่อย หยิบมาให้แม่ดูหน่อย ห้า เอาแล้วอีกเอาอีกอีกลูกหนึ่ง ห้าอะไร
เจ็ด
ห้าเจ็ด ห้าอะไรนะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งเหรอโอเคค่ะ
อ่ะวางไว้ตรง